สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเจาะลึกเนื้อหาจากบทความที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เรื่องเปลี่ยนจัดซื้อเป็นนักคิดเชิงกลยุทธ์ บทความนี้เป็นของอาจารย์ณรงค์วิทย์แสนทองครับผม แหล่งข้อมูลที่เราได้มานี้ก็คือชวนมองงานจัดซื้อในมุมใหม่เลย
ใช่ค่ะ คือปกติหลายคนอาจจะมองว่าจัดซื้อเป็นแค่หน่วยสนับสนุน ทำตามใบสั่งซื้อไปเรื่อย ๆ อะไรแบบนี้
ครับทำตามหน้าที่ไป
ค่ะ แต่บทความนี้บอกว่าจริง ๆ แล้วจัดซื้อเนี่ยเป็นตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ได้เลยนะ มีผลกับองค์กรมาก
น่าสนใจครับ งั้นเรามาดูกันว่าแนวคิดนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ๆ ได้เลยค่ะ คือบทความชี้ว่างานจัดซื้อจริง ๆ มันส่งผลกระทบกว้างกว่าแค่เรื่อง เอ่อ ซื้อของให้ถูกนะ แต่มันโยงไปถึงการคาดการณ์ยอดขาย การวางแผน การบริหารต้นทุน สภาพคล่องนู่นเลยค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจธุรกิจทั้งนั้นเลย
อื้อหือประเด็นแรกที่เขาพูดถึงเนี่ยผมว่าสำคัญมากเลย คือเรื่องการปรับ mindset การปรับกรอบความคิดจากแค่แบบทำตามหน้าที่ไปการมองหาโอกาส
ใช่ค่ะ เขาเสนอแนวคิดหนึ่งน่าสนใจมาก คือให้ลองคิดแบบลูกเจ้าของกิจการดู
โห ถ้าคิดแบบนั้นมันน่าจะเปลี่ยนวิธีคิดไปเยอะเลยนะครับ
เปลี่ยนเลยค่ะ เพราะพอเรามองในมุมเจ้าของ เราจะไม่ได้คิดแค่ว่าทำไงให้เสร็จ แต่จะคิดว่าทำยังไงให้มันดีขึ้น ให้กิจการได้ประโยชน์สูงสุด การทำอะไรที่มันเกินหน้าที่ขึ้นมาหน่อย เช่นเออลองไปวิเคราะห์ข้อมูลดูซิว่าจะลดต้นทุนตรงไหนได้อีก หรือเสนอวัตถุดิบใหม่ ๆ ที่อาจจะดีกว่าเดิม
ครับครับ
มันคือการสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วที่สำคัญกว่าผลงานที่อาจจะอยู่กับองค์กรชั่วคราว คือทักษะที่เราได้ ทักษะการคิดวิเคราะห์นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จะติดตัวเราไปตลอดจริง ๆ
อ่า อันนี้จริงเลยครับ ทักษะนี้อยู่กับเราถาวรจริง ๆ แล้วบทความก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะฮะ ยังชวนให้มองให้ไกลกว่าหน้าที่อีกด้วย ตรงนี้คือยังไงครับ
คืออย่ามองให้งานในแผนกตัวเองค่ะ ต้องมองให้เห็นภาพรวมทั้ง supply chain เลย มองย้อนไปที่ฝ่ายขายการตลาดเขาวางแผนอะไรต้องการอะไร
ครับ ต้นน้ำ
แล้วก็มองไปข้างหน้า ฝ่ายผลิต คลังสินค้า การจัดส่ง เขาเจอปัญหาอะไร ต้องการการสนับสนุนแบบไหน และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ มองขึ้นไปข้างบน เข้าใจมุมมองผู้บริหาร
อ๋อ เข้าใจโจทย์ของผู้บริหารระดับสูง
ใช่ค่ะ อย่าง ซี เอฟ โอ อาจจะเน้นเรื่องต้นทุน สภาพคล่องมาก ๆ ซี เอ็ม โอ ก็อยากได้สินค้าใหม่ออกสู่ตลาดเร็ว ๆ ซี โอ โอ ก็กังวลเรื่องความเสี่ยง เรื่องความมั่นคงของ supply chain พอจัดซื้อเข้าใจโจทย์พวกนี้ปุ๊บ การทำงานของเรามันก็จะสอดคล้องกับกลยุทธ์ใหญ่ขององค์กรได้ดีขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่แค่ทำตามใบสั่งอย่างเดียว
เข้าใจภาพรวม แล้วทีนี้บทความก็พูดถึงการฝึกตั้งโจทย์ และคิดให้ลึก เหมือนเป็นการฝึกสมอง ฝึกให้คิดแบบผู้บริหารเลยนะครับ มีตัวอย่างคำถามที่น่าสนใจด้วย
ใช่ค่ะ คำถามพวกนี้มันจะช่วยกระตุ้นให้เราคิดนอกกรอบมากขึ้น
เช่น เอ่อ ถ้าได้ส่วนลดมา ห้าหมื่น บาท แต่ของที่ซื้อมากลายเป็น dead stock แบบนี้คุ้มจริงหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
หรือว่าสินค้าใหม่ที่เซลล์อยากได้มาก ๆ เนี่ย ตกลงมันทำกำไรให้บริษัทได้จริงไหม หรือทำไม อาร์ แอนด์ ดี ต้องใช้ของใหม่ตลอด สั่งของล็อตใหญ่ทั้งปีเลยจะถูกกว่าไหม อะไรแบบนี้
คำถามเหล่านี้ล่ะค่ะที่มันเปลี่ยนจากการทำงานตามสั่ง มาเป็นการคิดถึงผลกระทบในภาพรวม มันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้ว แต่เป็นการประเมินทางเลือกในเชิงกลยุทธ์ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญมากๆของการเป็นผู้บริหารเลย
ครับ คือเริ่มถาม why กับ what if มากขึ้น
ใช่เลยค่ะ ทีนี้พอเราเริ่มคิดเชิงกลยุทธ์แล้วเนี่ยทำยังไงให้แนวคิดเราได้รับการยอมรับล่ะ
อ่า อันนี้น่าสนใจ
บทความก็เน้นหลักการสำคัญคือ เข้าใจผู้อื่นก่อน เพื่อให้คนอื่นเข้าใจเรา
หมายถึงว่าเราต้องไปช่วยแก้ปัญหาให้แผนกอื่นก่อนเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แทนที่จะรอให้คนอื่นมาเข้าใจเรา หรือรอขอข้อมูลจากเราอย่างเดียว เราลองคิดก่อนเลยว่า เราจะช่วยให้หน่วยงานอื่น เขาทำงานได้ดีขึ้นยังไงได้บ้าง เช่นเอ่อจะช่วยฝ่ายผลิตลดเวลารอของได้ไหม ช่วยฝ่ายขายให้ได้ของทันเปิดตัวสินค้าใหม่หรือเปล่า หรือช่วยคลังสินค้าลดปัญหาสต็อกบวมได้ยังไง
อ๋อ พอเราไปช่วยเขาแก้ปัญหาหรือช่วยให้เขาบรรลุ เค พี ไอ ของเขาได้
ใช่ค่ะ ความร่วมมือมันจะตามมาเอง การแลกเปลี่ยนข้อมูล การสนับสนุนต่างๆ มันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เป็นการสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่า หัวใจสำคัญจริง ๆ ของการเปลี่ยนจากจัดซื้อธรรมดาธรรมดา เป็นนักคิดเชิงกลยุทธ์เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งงานเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ มันอยู่ที่วิธีคิดจริง ๆ แล้วก็ความกล้าที่จะมองออกไปให้ไกลกว่ากรอบงานเดิมๆ บทความสรุปไว้ดีมากนะคะว่า คนที่กล้าคิดน่ะจะได้โอกาส คนที่ฝึกคิดจะได้ตำแหน่ง
อืม
แล้วคนที่คิดเชิงกลยุทธ์ได้จริง ๆ จะกลายเป็นคนที่องค์กรขาดไม่ได้เลย
โหเป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ แล้วก็มีข้อคิดปิดท้ายที่อยากฝากไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นประโยคที่ว่า จงเริ่มต้นวันนี้ แม้ไม่มีใครเห็นผลในวันนี้ แต่เราได้ปลูกเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมงอกในวันข้างหน้าแน่นอน มันเหมือนเป็นการบอกว่าให้เริ่มพัฒนาตัวเองเลยตอนนี้ละค่ะ
อืม ไม่ต้องรอ
ค่ะ แม้ว่าการเปลี่ยนวิธีคิดมันอาจจะไม่ได้เห็นผลเป็นรูปธรรมทันที แต่มันคือการลงทุนเพื่ออนาคต เพื่อความก้าวหน้าของเราเองแน่นอน
จัดซื้อ หรือจริง ๆ ใครก็ได้ที่อยากจะคิดเชิงกลยุทธ์มากขึ้น ควรจะลองทำดูทันทีเลยครับ